วันนี้ในบ้านมีเรื่องไม่รับแขกกลับไปซะ
ฉันมหาพิทักษ์ศักดา
คุณเป็นใครนะกล้าเรียกชื่อเต็มคุณท่านตรงๆได้ยังไง เออเออไม่ทราบว่าคุณคือ
เพื่อนเก่าของเขา
ฮะ ตอนนี้คุณท่านอายุเก้าสิบสองแล้วคุณบอกว่าเป็นเพื่อนเก่า เอ๊ะ ผมขอพูดตรงๆนะคุณท่านของเราป่วยติดเตียงมานานใกล้จะสิ้นแล้ว คิดว่าคงจะวันสองวันนี้ตระกูลศักดาเรากำลังปรนนิบัติท่านอยู่ไม่มีใจรับแขกคุณหนูค่อยมาใหม่เถอะ
คุณผิดแล้ว ถ้าไม่เจอฉัน เขาไม่มีทางตายตาหลับ หากอยากปลดปล่อยเขา ก็หลีกไป
คุณท่านป่วยขั้นโคม่าเหลือแค่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายแท้ๆแต่กลับทนมาสามเดือนแล้วยังไม่จากไปเสียทีต้องเจ็บปวดทรมานทุกวันหรือคนผู้นี้ ฮะคุณหนูเชิญเข้ามาก่อนผมจะไปรายงานให้มาเชิญ คุณหนูรอตรงนี้ก่อนนะครับ
ถั่วงอก นายก็จะไปแล้วสินะ
พ่อครับผมภูมิใจในตัวพ่อตั้งแต่เด็กเคารพพ่อเทิดทูนพ่อผม จะไม่ยอมมองดูพ่อทรมานอย่างเจ็บปวดแบบนี้หรอก อาจารย์บอกว่า พ่ออดทนมาถึงสามเดือนก็เพื่อพบคนคนหนึ่งในสามเดือนนี้ ผมได้เชิญคนที่เกี่ยวข้อง กับพ่อ มาทั้งหมด ไม่ว่าจะเพื่อนเก่า หรือกระทั่งคนที่ไม่ลงรอยกับพ่อ แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยพ่อครับ พ่อจะให้ผมทำยังไงดีล่ะฮะ
คุณชายใหญ่คุณชายรองมีแขกมาขอพบครับ
ก็ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอช่วงนี้ฉันไม่รับแขกนะ
แต่แขกคนนั้นบอกว่า
ว่าอะไร
เธอว่าเป็นเพื่อนเก่าคุณท่านครับเธอยังว่า
ฮะ
ถ้าคุณท่านไม่พบเธอจะไม่ยอมจากไป
เธอเธออยู่ที่ไหนเหรอ
เธออยู่ข้างนอกครับ
รีบพาฉันออกไป
ครับ
พ่อบ้านจอมพ่อ เอ๊ะแปลกจัง คุณพ่อจะสิ้นลมอยู่แล้วนี่มีเรื่องสำคัญอะไร ทำให้คุณชายใหญ่ออกห่างจากคุณพ่อกันนะ เฮ้ย จริงสิหรือว่าจะเจอคนในดวงใจของคุณพ่อที่ถ้าไม่เจอจะตายตามไม่หลับนั่นแล้ว อุ๊ยตายพี่สะใภ้ลองเดาสิคนแบบไหนกันนะ ที่ทำให้คนเคร่งขรึมหัวโบราณอย่างคุณพ่อคิดถึงขนาดนี้ฮะ
เรื่องของคุณพ่อไม่ใช่เรื่องที่เราจะพูดสีสัวได้นะ
เฮ้ย ตั้งหลายวันแล้วเขาคุยกันน้อยซะที่ไหนล่ะ เอ๊ะ พี่สะใภ้ จะว่าไปแล้ว แม่ของพี่เองก่อนตายก็ตายตามไม่หลับนี่ต้องเชิญอาจารย์ถึงจะยอมจากไปไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ว่าในใจท่านมีเรื่องอะไรที่ทำให้ปล่อยวางไม่ลงกันนะ
น้องสะใภ้เธอยังมีใจพูดเรื่องนี้อีกเหรอ
อะโธ่เอ้ย คุณพ่อก็อายุเก้าสิบสองแล้วนะ ต่อให้จากไป ก็จากไปอย่างสงบแล้ว ฉันก็ต้องมีใจสิ เพียงแต่ว่า คุณพ่อนี่ล่ะ ในใจจู่ๆก็มีคนที่คิดถึงโผล่ขึ้นมาคนหนึ่งและอยู่ตรงนี้เฮ้ยคุณแม่คงไม่มีใจสนเรื่องอื่นแล้วล่ะ <laughs> คุณแม่นะหลักแหลมมาทั้งชีวิต ยิ่งทนงมาทั้งชีวิตยังไงก็คงคิดไม่ถึงว่าคุณพ่อที่มีหลักการขนาดนี้ใกล้ตายแล้วยังทำเรื่องแบบนี้แย่จริงๆ
น้องสะใภ้ เลิกพูดเหลวไหลเถอะนี่จะเป็นคนในดวงใจไหมก็ยังไม่แน่
โธ่เอ้ยถ้าไม่เจอจะตายตาไม่หลับไม่เรียกว่าคนในดวงใจจะให้เรียกว่า อุ้ย
พิทักษ์ศักดา เป็นคนดีมีคุณธรรมมาทั้งชีวิต ฉันอยากจะเห็นนัก คนในดวงใจที่คุณ ต้องเจอให้ได้ถึงจะยอม จากไปอย่างสงบได้ หน้าตามันจะเป็นยังไง
คุณหนูครับ คุณชายใหญ่มาแล้วครับ
อะไรกัน ทำไมขนลุกแปลก
คุณคือผู้นำตระกูลศักดาในตอนนี้สินะ
ๆอ๋อใช่ ผมเอง แล้วคุณคือ
วารินเมคา
คุณวาริน วันนี้ที่มาหาเนี่ยคงมีเรื่องอะไรใช่ไหม
ฉันคิดว่าพ่อบ้านน่าจะบอกคุณแล้ว
ก็บอกแล้วจริงๆ
แล้วคุณยังมาเสียเวลากับฉันอีกเหรอ ดูเหมือน คุณจะไม่ห่วงพิทักษ์เลยนะ
หุบปาก คุณอายุแค่นี้แต่กล้าเรียกชื่อพ่อผมได้ยังไง
คนเราพอใกล้ตาย ลมเฮือกสุดท้ายก็เหมือนธนูนับหมื่นทิ่มแทง คุณเสียเวลาไปหนึ่งวิ เขาก็เจ็บขึ้นหนึ่งวินาที
อ๋อผมรู้แล้วคุณวาริน ผมไม่ได้ไม่เชื่อคุณ ผมเชิญอาจารย์มาอาจารย์บอกว่าคนที่อยู่ในดวงใจพ่อของผมจะเป็นคนปลดปล่อยท่านแต่คุณอายุเพียงแค่นี้เอ่อฮะคุณวารินคุณจะไปไหนเหรอ
ฉันไม่ชอบเสวนากับคนโง่ พิทักษ์ให้กำเนิดคนโง่ ก็เป็นผลกรรมของเขา เช่นนั้นก็ให้เขาทรมานในเฮือกสุดท้ายแล้วกัน
คุณวารินช้าก่อน ทำไมพูดจาไม่น่าฟังนัก
คนที่นายท่านถวิลหาควรอายุเท่าเขาไม่แน่ว่าคุณหนูนี้อาจเป็นรุ่นหลังของคนที่ท่านคิดถึงก็ได้
จริงด้วย เส้นผมบังภูเขาแท้ๆจะจริงหรือว่าหลอก ถ้าเจอกันก็คงจะรู้เอง
เออใช่ครับ
เออคุณวารินโปรดรอก่อน เออ ขอโทษด้วยคุณวารินผมก็แค่ห่วงจนสับสนเอ่อช่วยเห็นแก่ใจที่กตัญญูของผมแล้วไปพบพ่อของผมด้วยกันจะได้ไหม หญิงสาวคนนี้อายุยังน้อยแต่อารมณ์รุนแรงจริงๆเธอไม่รู้จักตัวตนของตระกูลศักดาในเมืองสายทานหรือยังไงกัน เพื่อคุณพ่อข่มอารมณ์ไว้จะเป็นไรไป เอ่อ
ช่างเถอะ ยังไงก็เคยติดตามฉัน ถือซะว่าทำบุญ
ติดตามเหรอ
คุณหนูวารินเชิญ
คุณคนนี้หุ่นดีแท้ ท่าทางการเดิน ก็สง่างาม
เธอขาวดีจริงๆ ขาวกว่าไข่มุกที่เธอใส่อีก เอ๊ะ พี่สะใภ้ นี่คือรุ่นหลังของคนในดวงใจนั่นสินะ รุ่นหลังยังสวยขนาดนี้ ไม่น่าล่ะคุณพ่อถึงได้ถวิลหามาเจ็ดสิบกว่าปี
คุณหนูวารินเชิญ
ช้าก่อน ช้าก่อน เจ้าใหญ่ ไม่แนะนำสักหน่อยล่ะ
อ๋อ แม่ครับคนนี้ก็คือคุณหนูวารินเมฆา
ที่แท้ก็ตระกูลเมคานามสกุลดีนี่ ไม่เหมือนแม่ ที่อยู่กับพ่อแกมาตั้งนาน ก็ยังไม่มีนามสกุลเลย
ภรรยาถั่วงอกเหรอ เด็กกว่าเขาไม่น้อยเลย
อ๋อแม่ครับอ๋อ แม่ครับ ตอนนี้ต้องถือส่วนรวมเป็นหลัก พ่อไปไม่ถึงเฮือกสุดท้ายสักที ทนทรมานหนักมาก พวกเราที่เป็นคนรุ่นหลัง เป็นห่วงใจจะขาด
<laughs> เขาจะเจ็บจะปวด เกี่ยวอะไรกับฉัน
โธ่แม่ครับ ผมรู้ว่าแม่น้อยใจ แต่แม่ ถือว่าทำเพื่อผมได้ไหมครับ ผมเองก็ทนเห็นพ่อตายตาไม่หลับไม่ได้นะครับ
ตอนนี้เขา คงตายตาหลับได้แล้ว เฮ้ย มีเสน่ห์ซะเหลือเกิน มิน่า จะตายอยู่แล้วก็ยังคิดถึง เข้าไปเถอะ เข้าไปไว เขาก็ตายไวขึ้น
คุณหนูวารินเสียมารยาทแล้ว เชิญ
ปราณดำนี่มัน คุณน่ะ ทำใจเถอะ
ดีมาก ดีจริงๆ พิทักษ์ศักดา คุณเย็นชากับฉันทั้งชีวิต นั่นมันก็เรื่องหนึ่งแต่ว่า ก่อนตาย ยังมาทำให้ฉันเป็นตัวตลกอีก ถึงขนาดรุ่นหลังของหญิงสาวในดวงใจคุณ ก็ยังกล้ามาเห็นใจฉัน นี่มันช่าง อัปยศเหลือเกิน
พ่อครับ พ่อสร้างกิจการตระกูลศักดามากับมือ จนอยู่จุดสูงสุด ผู้คนต่างยกย่องแม้ว่าตัวพ่อจะรู้ว่าใกล้จะสิ้นลมแล้วแต่ก็ยังสงบสบายใจ แต่พ่อทำไมถึงถูก ผู้หญิงคนหนึ่ง ทำให้หมดลมหายใจเฮือกสุดท้ายนี้ไม่ได้ เธอคนนั้น ดีสักแค่ไหนกัน ผ่านมาตั้งหลายสิบปีแล้ว แต่พ่อยังทรมาน เพราะเธอคนนั้น อยู่แบบนี้ มันคุ้มกันไหม เมื่อกี้พี่ใหญ่ออกไปแล้ว ดูรีบร้อนมาก คนที่พ่อรอคนนั้น น่าจะมาแล้ว <laughs> เชิญครับ
เจ้าลูกทรพี
โอ้ฮะ
เวลาไหนแล้วยังกล้าหลับอีก
คุณอาคุณพ่อ ไม่ไหวครับ และวันนี้ผมฝันถึงคุณยายทุกวันเลยนอนไม่พอ
เอ่อเอ่อเอ่อคงต้องขอรบกวนคุณหนูด้วย ขอแค่ทำให้คุณพ่อของเราปล่อยวางทิฐิจากไปอย่างสงบตระกูลศักดาเจ้าขอบคุณมากเลย
หลีกไป
เชิญครับเชิญเชิญ
อ๋อ
ป่วยติดเตียงอยู่นานแต่ไม่มีกลิ่นเลย ดูท่ารุ่นหลังของถั่วงอก จะกตัญญูอยู่นะ
อ่ะรีบไปเรียกหมอเร็ว
ฮะฮะ
ไม่จำเป็น
ฮะ
ยืนงงอะไรอยู่รีบกดกิ่งสิ
ฉันบอกว่าไม่จำเป็น
ไม่ใช่ผมไม่อยากกด แต่ไม่รู้ทำไมผมขยับตัวไม่ได้เลย
ไม่จำเป็น
ผมไม่สนว่าคุณใช้วิธีอะไรแต่หยุดเดี๋ยวนี้ ตอนนี้พ่อผมทรมานมากคุณยังคิด
ถ้าอยากให้เขารู้สึกดีขึ้นก็หุบปาก
เออเออ
พี่ใหญ่ รุ่นหลังคนนี้ทำไมไม่มีมารยาทเลย
เฮ้ยเธอเป็นแบบนี้แหละ
หลังจบเรื่องนี้แล้ว ฉันจะให้เงินเธอแล้วไล่ไปซะคนแบบนี้ไม่คู่ควรอยู่ในบ้านตระกูลศักดา
เอาละเอาละ ให้เธอลองดูก่อนเถอะ
ถั่วงอก
ถั่วงอกเหรอ
เธอเธอเรียกใครเนี่ย คุณพ่อของพวกเราหรือเปล่า
พ่อที่เป็นตำนานของเรา มีชื่อเล่นว่าถั่วงอกอย่างนั้นเหรอ
ตื่นได้แล้ว
เออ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 คุณหนูวาริน คุณคงไม่รู้พ่อผมเหลือแค่ลมเฮือกสุดท้ายแล้วท่านลุกไม่ไหวหรอกคุณแค่พูดอะไรให้ท่าน
ฮะ
พ่อครับพ่อ พ่อไม่ต้องรีบนะผมจะเรียกหมอมา คือผมผมผมรู้ว่าพ่อจะไม่เป็นไรพ่อจะมีอายุเกินร้อยปีไม่ต้อง ไม่ต้องเรียกหมอประคองฉันลุกขึ้นที ปล่อยพ่อครับกระดูกพ่ออ่อนแอมากถ้าปล่อยมือเดี๋ยวล้มไปจะทำยังไงฉันบอกให้พวกแกปล่อย ระวังนะครับ
ไม่ใช่เป็นรุ่นหลังเหรอ ไม่ได้เจอตัวจริงซะหน่อย ก็ยังตื่นเต้นขนาดนี้ คิดถึงมาทั้งชีวิต แล้วยังไงล่ะ เจอหน้ากันแล้วยังไง ฮะ
พ่อ พ่อครับ ผู้น้อย พิทักษ์ศักดา คำนับคุณหนู
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม